สวัสดีค่ะ พวกเราหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยจากโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ พื้นที่ตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ โดยในพื้นที่ตำบลเชียงดาวอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ยกระดับเศรษฐกิจนำร่อง สามหมู่บ้านได้แก่บ้านหัวทุ่งหย่อมบ้านยางปุโตะและหย่อมบ้านแม่จร ค่ะในส่วนของบ้านหัวทุ่งนะคะ เป็นพื้นที่ที่มีป่าสมุนไพรเป็นจำนวนมากนะคะ ทางทีมงาน ยู ที นะคะได้เล็งเห็นถึง ในส่วนของสมุนไพรที่มีจำนวนมาก จึงทำการแปรรูปเป็นลูกประคบสมุนไพรที่เป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านหัวทุ่ง ให้กับชุมชนบ้านหัวทุ่ง โดยได้รับการสนับสนุนเครื่องอบสมุนไพรจาก ศูนย์พอดีดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ และในส่วนของบ้านยางปุโตะนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลเชียงดาว บ่อน้ำร้อนจากธรรมชาติ ทางทีมงาน ยู ทู ที ร่วมกับบุคลากรท้องถิ่น ลงพื้นที่สำรวจ ท่อลำเลียงน้ำร้อน สังเกตอุณหภูมิน้ำร้อน ไปยังบ่อวิสาหกิจชุมชน น้ำร้อนไม่เสถียรจึงได้รับการสนับสนุน และส่งมอบ ห่อทุ่มฉนวน ให้กับบ้านยางโปโตะ พร้อมกับการอบรมการฉีดวัคซีนให้ควาย และส่งมอบวัคซีนภูมิคุ้มกันการแพร่ระบาดลัมปีสกิน ให้กับควายบ้านยางโปโตะ ค่ะและในส่วนของหย่อมบ้านแม่จร กลุ่มชาติพันธุ์อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ทางทีมงาน ยู ทู ที ลงพื้นที่สำรวจ เพื่อนำมาพัฒนาทำแผนที่หมู่บ้าน พร้อมออกแบบฉลากสินค้าน้ำพริกถั่วเน่า อีกทั้งยังหาแนวทางทางการตลาดขายสินค้าเสื้อผ้าของชนเผ่า และอุปกรณ์ภาชนะในการทำผลิตภัณฑ์ พร้อมคำชี้แนะสุขลักษณะ ในการทำผลิตภัณฑ์ ผลงานและกิจกรรมของ ยู ทู ที ตำบลเชียงดาว ในพื้นที่บ้านหัวทุ่ง ทำแผนที่ป่าสมุนไพร บ้านยางปูโต๊ะ วิถีชีวิต เรื่องราวบ้านยางปูโต๊ะ และบ้านแม่จรในการจัดทำแผนที่หมู่บ้าน พร้อมทั้งสินค้าน้ำพริกถั่วเน่าของหย่อมบ้านแม่จร ลูกประคบสมุนไพรจากบ้านหัวทุ่ง อีกทั้งทีมงาน ยู ทู ที นำสินค้าผลิตภัณฑ์เข้าร่วมจัดจำหน่าย ในงานเปิดกาดม่วนใจในพื้นที่ตำบลเชียงดาว ทางทีมงาน U ทู T ได้ดำเนินงานยกระดับเศรษฐกิจให้กับพื้นที่ในตำบลเชียงดาว นำไปสู่อนาคตในการขยายการทำงาน พัฒนาการตลาด อีกทั้งยังเชื่อมโยงการทำงาน สู่เครือข่ายระหว่างตำบลเชียงดาว พร้อมตำบลในอำเภอ และจังหวัดเดียวกัน จัดจำหน่ายสินค้า
ก็มาปรึกษาทางมชเพื่อเขาจะแยกอย่างใดทางท้องถิ่นเนี่ยครับ ก็ทำให้เขาเหมือนกับว่าเอ๊ะเขาจะแยกอย่างใดว่า วิถีชีวิตของเขาเนี่ยเขามีอยู่ละ แต่ในเรื่องป่าในเรื่องธรรมชาติเนี่ยอันเนี้ยเป็นจุดเด่นที่เขาอยากที่เปิ้ลมาสัมผัสในชุมชนของเขานะครับ ครับก็น่าจะมีเท่านี้เนาะที่อยากจะอธิบาย
จริงๆถ้าเราจัดเป็นกลุ่มเดิน
ครับ
เดินก็จูงใจนักท่องเที่ยวได้